มันเหมือนกับนักแสดงในวงการอ่ะ
ใช่
ผมก็เป็นคนหนึ่ง
มัน
ผมไปเล่นกับคนนั้นคนนี้คนนู้น
อ่า อ่า ใช่
ถามว่าเราก็มีโอกาสที่จะติดสอยห้อยตามคนคนนั้นไป แต่ในความตั้งใจในการทำงานของเราคนก็เห็นเหมือนกัน
ใช่
พี่ยาคนก็เห็นพี่ยาเหมือนกันว่ามีความตั้งใจยังไง
ใช่
พ่อค้าแม่ขายมาอยู่กับพี่ยาเยอะแยะในตลาดข้าวของที่พี่พัฒนาอะไรต่างๆนานาขึ้นมามากมายมันคือความตั้งใจของพี่ด้วย
ใช่
แล้วคนที่ชักนำเข้ามาด้วยมันไม่ใช่ว่า จะตัดสินว่าคนนั้นคนนี้ดังเพราะคนนั้นนะเป็นเพราะคนนั้นคืนเดียวคนนู้นคนนู้นทำให้คนนี้ดังมันไม่ใช่หรอกผมว่าอยู่ที่พี่ยาด้วย
อ ม อ่า อ๋อ อ๋อ
เป็นส่วนสำคัญด้วยแหละพี่นะ
คือเขาบอกว่าเขาจะบอกว่าพี่ยาน่ะดังเพราะความสามารถของพี่ยาเอง
ความตั้งใจของพี่
ความจริงใจ
นะ ความจริงใจ วันนี้ผมได้มาตลาดเนี่ยเราเดินผ่านข้าวของเนี่ยที่มีรูปหน้าพี่ยาเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่ มีคนมาต้องการ บริหารให้พี่ยา
อืม
พี่ยาทำเพราะความตั้งใจฉันมีความรู้ทำเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้นน้ำพริกแบบนี้แบบนู้นแบบนั้น
อืม
ต่อยอดให้กับพ่อค้าแม่ขาย
อืม
เปิดพื้นที่เปิดตลาดใช่ไหมฮะผมมีความสุขมากเลยวันนี้ได้มาตลาดพี่ญาคนรุมเพราะว่าผม ยอมรับนะว่าผมไม่ได้เป็น FC พี่ยาตั้งแต่แรก
จ้ะ
เพราะโอ้เดี๋ยวนี้มันเยอะมากแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้าง
ใช่
อยู่ขอบขอบของโซเชียลนิดนึงเหมือนกัน
ไม่เราคนละแบบเราคนละเรื่อง
อ่า
เราเนี่ยมันเรื่องค้าขาย
อ่า ครับ
แต่พี่เต้เขาเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่ง
เรื่องของวงการบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ผมหนังละครของผมจะไปอยู่ในโทนนั้นแต่ผมก็ยังได้เห็นพี่ยา
ใช่ อ่า ใช่ เห็นบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยตั้งแต่แรกที่ได้รับการทาบทามมาครับพี่นาทีนะ
อ่า
ผมได้เห็นแล้วว่า พี่ยานี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเพิ่งดังเมื่อเดือน 2 เดือนปี2ปีที่แล้วมาตั้งนานแล้ว
เมื่อวาน ดังมาเมื่อ5 ปีที่แล้ว
เพราะนั้นเนี่ยการยืนระยะได้มายาวๆแบบนี้แล้วไม่ใช่ยืนระยะแค่ในวงการบันเทิงหรือในวงการโซเชียลแต่ยืนระยะด้วยข้าวของต่างๆนานาแล้วมีผู้คนที่มาคอยสนับสนุนแล้วพี่ก็เป็นที่พึ่งของพ่อค้าแม่ขายหลายคนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผมคิดว่าส่วนสำคัญที่สุดนั่นคือตัวพี่ด้วยวันนี้ดีใจมากได้มาเจอกับพี่ยานะครับแล้วได้มารู้ว่าเป็นคนปัตลุงเหมือนกันลาว
ใช่ พี่ยาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนพัทลุง
เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้พี่ยา
แล้ว แล้ว จ้ะ ขอบคุณมาก
ครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตของคนเรา มันก็จะมีเรื่องแบบนี้แหละพี่เกิดขึ้นได้อีกเรื่อยๆไม่แน่นะเทปผมอาจจะมีดราม่าอะไรสักอย่างมาลงพี่ก็ได้นะ
อ่า ไม่เป็นไรเพราะพี่ยาน่ะไม่ได้กลัวคำว่าดราม่าแล้วเพราะพี่ยาคิดว่า
เออ
พี่ยาน่ะดราม่ามาตั้งแต่เด็ก
อ่า
ชีวิตพี่ยามันดราม่ามาตั้งแต่เกิด
เออ
ต่อให้มันมีดราม่าถ้า จริงใจ
ครับ
กับทุกคน
ครับ
ถ้าเราทำมันด้วยความรักทำมันด้วยความสุขทำมันด้วยความจริงใจ
ครับ อ่า อ่า
ยังไงยังไงเราก็อยู่ได้บนโลกใบนี้
นี่ก็คือตัวเรานี่แหละนะครับใครจะมาว่าอะไรยังไงเราก็เป็นของเราแบบนี้
ใช่
ขอให้ได้เห็นตัวจริงของเราซะก่อน
ใช่
แล้ววันนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงตัวจริงของพี่ยานะที่เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ยาบอกนะครับ คือตรงนี้ส่งเลย
ใช่ราคาส่งตั้งแต่กระปุกแรก
ตั้งแต่กระปุกแรก
ใช่
ไม่ต้อง 3-4 กระปุกขึ้นไป
ไม่ต้องคุณไม่ต้องซื้อ100
ครับ
คุณไม่ต้องซื้อแสนกระปุก
ครับ
คุณอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองคุณก็เดินมาหาพี่ยาได้เลย
ครับ
เป็นพี่ยาผลิตให้คุณได้
อืม
เพราะโรงงานพี่ยามีน้ำพริกกว่า70ชนิด
โอ้โห แล้วอยู่ๆมันเพิ่มมาได้ยังไงพี่
พี่ยาเป็นคนชอบคิดเป็นคนชอบทำเป็นคนขยัน
อ่า ครับ ครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ย บางทีมันเกิดบางน้ำพริกบางชนิดมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
อ่า
โดยที่เราไม่ได้อยากทำแต่
ครับ
มันเหมือนมันชีวิตพี่ยามันเหมือนอะไรนะมันเหมือนมีปาฏิหาริย์อยู่เรื่อย
เออ
ถามว่าพี่ยาเคยคิดใฝ่ฝันไหมว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ในนี้
<laughs>
ไม่เคย
เออ
แต่มันเกิดขึ้นเองเหมือนกับว่ามันต้องมีอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วอะไรพี่ยาเวลาพี่ยาได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรแล้วพี่ยาเป็นคนชอบจริงจังกับมัน
นี่ไง
อ่า
ผมว่านี่แหละส่วนสำคัญของพี่เลยถึงแม้พี่จะไม่ได้วางเป้าหมายว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมีตราอยู่ตรงที่หน้ากระปุกน้ำพริกแต่พอพี่รู้ว่าเฮ้ยพี่อยากทำเรื่องเนี้ยพี่อยากทำให้ดีที่สุดเลย
เออ อ่า
อันเนี้ยคือสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ใช่ พี่ยาเป็นคน
ครับ
ทำงานเต็มร้อย
ครับ
แต่ว่าเราได้รับมอบหน้าที่อะไรเราจะทำมันอย่างเต็มที่
ครับ
จะสำเร็จไม่สำเร็จเราไม่รู้แต่วันนี้ฉันทำของมันให้เต็มร้อย
ครับ เรื่องนี้เนี่ยคืออันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนะอย่าหาว่าสอนกันอย่าหาว่าแบบว่าอุ๊ยเธอก็พูดได้เธอประสบความสำเร็จ
จ้ะ ใช่เคยมีคนมาแซะ
อ่า
ใช่ดิเธอก็มีเงินไงเธอจะขายอะไรเธอก็ขายได้แต่ก่อนที่ฉันจะมีเงินฉันเคยจนมาก่อน
นึกออกไหม รูปเมื่อกี้
อ่า
ที่เห็นเลยนะฮะอยู่ตลาดนัดดินแดง
ใช่
เป็นแผงลอยนะครับเราผ่านตรงนั้นมาแล้วเรารู้ว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าชอบให้ลูกค้าติด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความตั้งใจ อันนี้คือ น้ำพริกเผามันกุ้ง
อ่า
มีทั้งหมด70ชนิด
70 ชนิด
จะมันกุ้งเอยจะอกไก่เอยจะกระจกจะอะไรก็แล้วแต่
จะปูม้าเอยจะเป็นอะไรเอยก็แล้วแต่พี่ยาคิดเองทุกสูตร
ครับ โอ้โห อ่ะเอาเป็นว่าผมคิดว่าคือถ้าจะชิมทั้ง70ชนิดวันนี้คงไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวจะมาชิม
นะ ไม่เป็นไร แค่สองสามตัวพอ
วันละชนิด <laughs> จะมาชิมไปเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือที่อยากให้มาเห็นใน
ปลาร้าส้ม
โอ้มีหลายไซส์หลายขนาด
ปลาร้าด้วย
มีปลาร้า
มีสามานี่สิ
ไอ้ไร
อืม
นี่ทำมา
ใช่
ได้ไรบี
ได้กำไรน้อยแต่ว่า
เออ
ถ้าว่ามันได้กำไรน้อยสำหรับพี่ละพี่ยานะแต่ว่า
อืม
พี่ยาว่ามันได้กำไรอ่ะ
อืม
คือพี่ยาน่ะไม่รู้หรอกว่า
ครับ
วันวันหนึ่งอ่ะทำงานบางทีไม่ได้คิดถึงตัวเงินนะ
อืม
คิดถึงว่าเอ้ยมันต้องมีคุณภาพ
ครับ
ว่าอยากให้มันออกมาดี
ครับ
และมีประโยชน์ต่อคนอื่นแค่นั้นเลย
อืม
เออ
มันเลยยืนยันด้วยสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้แล้วก็โหถ้าเห็นในมุมข้างหลังไปนะ
อืม
ผมว่ามันเป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจมากเพราะว่าคือผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นมันมาจากความตั้งใจเรานะพี่เนาะ
ใช่พี่ยาตั้งใจกับมัน
แล้วคนที่มาเดินดูผลิตภัณฑ์ของเราซื้อไปแล้วซื้อไปขายซื้อไปกิน
อืม
โอ้มันมีความสุขมากเลยนะ
ใช่เรารู้สึกว่าถ้าคนอื่นได้เอาไปขายแล้วเขาได้กำไรแล้วเขาอยู่ได้
ครับ ครับ อืม
นั่นแหละคือความสุขของพี่ยา
เนาะ
นั่นแหละคือเราน่ะมันผ่านมาหมดแล้วในชีวิต
จริง ครับ
ผ่านมาทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะโคตรจนแต่ณต่อไปนี้ชีวิตที่เหลืออยู่ก็คืออยากเห็นความสำเร็จของคนอื่นแค่นั้นเลย
อืม อืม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 ครับหนึ่งในนั้นจะเป็นผมตามที่มาติดๆเพราะว่าผมอะที่จริงผีพันลุ่งปีผีซี่แยกเอเชีย
แค่นั้นเลย ใช่ได้ได้ได้ มี
ผมมีร้านปะปุก ชื่อร้านปะปุกค่ายนมอยู่ไล่ยางละ 40กว่าปีแล้ว
เอาน้ำพริกใส่ตังเลย อืม
ตั้งแต่ผมเกิดมาถึงก็เห็นหลานปลาเลย
อ่า รู้ไหม
ผมเป็นอีกหนึ่ง generation ที่ต้องไปสืบทอด
รู้ไหมทำไมเขาถึงสำเร็จ40
ครับ
กว่าปีเพราะเขารักมันไง
ครับ เขาทำอยู่แบบนั้นทุกวันนี้ยังทำเลยจริงครับ
เขาทำเพราะเขารักมัน เขารักขนมเขาก็เลยทำมา40
ครับ
กว่าปีเหมือนพี่ยาเนี่ย
ครับ
พี่ยาทำเพราะพี่ยารักที่จะเป็นแม่ค้า
แล้วสิ่งที่ยืนยันเนี่ยอยากให้เห็นข้างหลังมากเลย
อืม
นี่ตั้งแต่เช้ามาเช้าเช้าสายๆมาคนเดินกันแบบเนี้ย ให้ควักทั้งวัน
อืม
เพราะนั้นมันเป็นการยืนยันด้วยสิ่งที่พี่ตั้งใจทำเนาะ
ใช่
ผมวันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยที่แบบว่า
อ่า
ไม่รู้นะเหมือนพี่เชิญผมนะแต่ผมดีใจมากเลยที่พี่เชิญผมผมอยากมาหาพี่มากๆเลยแต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยโอ้โหมันมากกว่าที่พี่ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงแต่วันนี้ผมได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งแรงบันดาลใจได้เห็นตัวอย่างนะได้เห็นชีวิตไม่ใช่แค่ของพี่ยานะได้เห็นชีวิตของพ่อค้าแม่ขายหลายๆคนได้เห็นชีวิตของคนที่เขาอยู่ได้เพราะสินค้าของพี่ยาผมอยากมีวันแบบนี้บ้าง
อืม
เดี๋ยวรอดูนะฮะไม่รู้เหมือนกันในวันข้างหน้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะนำพาไปสู่อะไรอีกแต่วันนี้ได้มาเจอพี่ยาแล้ว
ไม่ยาก
โอ้โห